ลองทดสอบเอาพวกขยะหรือของเหลือใช้จากอุตสาหกรรมอื่นเอามาผลิตชิ้นส่วนของยางล้อรถยนต์ประโยชน์ของการใช้กากกาแฟแทนที่จะทิ้งไปเนี่ยเป็นการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าล้อรถในบ้านเราหรือว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ส่วนประกอบสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนไซส์ไหนนะครับจะมีส่วนผสมของยางพาราเนี่ยซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการใช้สารตั้งต้นต่างๆนะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบก็ขึ้นอยู่ที่ว่าล้อรถนั้นเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรวันนี้ล่าสุดนักวิจัยของเรานะครับสามารถใช้เขาเรียกว่าวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นกากกาแฟหรือแม้แต่น้ำมันปาล์มเข้ามาเป็นส่วนผสมในการพัฒนาต่อยอดส่วนจุดดีจุดเด่นและคนใช้คนปฏิบัติงานจะได้รับผลดีอย่างไรบ้างนั้นวันนี้มาพูดคุยนะครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.นันทิยาหาสุภลักษณ์นะครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เรียกคุยของหนักกับอาจารย์ผู้หญิงเลยนะฮะอาจารย์ครับแอบถามนิดนึงเอาจริงๆบ้านเราบนโลกใบนี้ใช้ยางล้อรถกัน ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับจุดเริ่มต้นได้ยังไงฮะ
จุดเริ่มต้นตรงนี้มาจากการที่ โครงการปีแรกนะคะ
ครับ
ปีแรกก็คือได้รับมาให้ลองทดสอบเอาพวกขยะหรือของเหลือใช้จากอุตสาหกรรมอื่นเอามาผลิตเป็นยางคอมพาวด์สำหรับชิ้นส่วนของยางล้อรถยนต์
อืม ครับ
ซึ่งเราก็สามารถทำในระดับห้องปฏิบัติการยางคอมพาวด์ที่ได้มีสมบัติที่ทัดเทียมกับสูตรที่เราใช้อ้างอิงในปีที่2เนี่ยทางอาจารย์วีรศักดิ์แล้วก็ทางวช.เขาก็เห็นว่า งานวิจัยเรามีศักยภาพที่จะเชื่อมต่อกับการผลิตในระดับอุตสาหกรรมเป็นการใช้ประโยชน์งานวิจัยเอาออกมาจากหิ้งไม่ได้เก็บไว้บนหิ้ง
ครับ อืม อืม คือสามารถใช้งานได้จริงในอนาคตเลยแหละฮะ
เอาผลิตจริงก่อนละกันเอาผลิตจริงก่อนก็เลยอยากให้ไปถึงในระดับนั้น
ครับผม ครับผม
มันก็เลยก่อกำเนิดงานวิจัยนี้ขึ้นมา
ยางคอมพาวด์จริงๆแล้วมันคืออะไรกว่าจะมาเป็นยางคอมพาวด์มันผ่านกระบวนการอะไรบ้างอาจารย์
คำว่ายางคอมพาวด์เนี่ยก็หมายความว่าการเอายางจะเป็นยางธรรมชาติยางสังเคราะห์เอามาผสมกับ
ครับ
สารเชื่อมขวางซัลเฟอร์
อือฮึ
สารตัวเร่งปฏิกิริยา
ครับ
สารหล่อลื่นอย่างเงี้ยค่ะรวมผสมทุกอย่างออกมาตรงนี้เราเรียกเขาว่ายางคอมพาวด์
อืม
แล้วก็เราก็เอายางคอมพาวด์เนี่ยไปขึ้นรูปไปรีดออกมาเป็นชิ้นๆอะไรตามต้องการ
ครับ อืม
ยางคอมพาวด์นี้คือยางที่ยังไม่สุกเราเรียกว่ายังไม่สุกด้วย
ก็แสดงว่ามันก็มีการอ่อนตัวไหมอาจารย์หรือว่ายังไงฮะ
ก็คือ ยังได้ถ้าเราให้ความร้อนเข้าไปเขาก็อาจจะเหลวอาจจะนิ่มๆแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราให้ความร้อนถึงจุดที่เหมาะสมเนี่ย
ยังได้อยู่ อืม
เราจะเรียกว่ายางสุกเนาะเพราะว่าสายโซ่ยางทั้งหลายเขาจะมีการเชื่อมขวางแข็งแรงเลยค่ะ
ครับ
คนละเรื่องเลยแต่ถ้าเป็นยางที่สุกแล้วเนี่ยการที่เราให้ความร้อนเขาไปแล้วเขาจะไม่หลอมเขาจะไม่นิ่มแต่ว่าเขาอาจจะเขาเรียกสลายตัว
ครับ อืม ครับผม
เนาะเป็นเราจะเห็นเป็นควันหรืออะไรเงี้ยขึ้นเป็นแก๊สอะไร
อืม อย่างยางล้อรถที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยแหละฮะก็ใช้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นยางคอมพาวด์เนี่ยนำมาผลิต
อืม อืม ทำให้สุก
ทำให้สุกเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ทีนี้อาจารย์ฮะอาจารย์บอกว่ามีการใช้
ใช่ ใช่ อือฮึ
วัสดุเหลือใช้อย่างเช่นกากกาแฟนี่แบบนี้นะฮะป่นแบบนี้นะครับอย่างที่สองก็คือเป็น
อือฮึ ใช่ใช่ น้ำมันปาล์มดิบ
น้ำมันปาล์มดิบ
คำว่าน้ำมันปาล์มดิบก็คือมาจากผลปาล์มแล้วก็
ครับ
หีบเขาอะค่ะได้น้ำมันออกมาก็เอาน้ำมันตัวนี้ไปใช้เลย
อื
แต่ถ้าเราเอาน้ำมันนี้ไปผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์อันนั้นก็จะออกมาเป็นน้ำมันปาล์มที่ใช้ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ อ๋ออันนี้ต้องย้ำว่าเป็นน้ำมันปาล์มดิบ
อ่า อืม
ด้วยนะครับผม
ใช่ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายก็คือตัวเศษยางหรือยาง reclaim
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะทำจากยางล้อรถเก่าที่หมดอายุเสียสภาพไปแล้ว
อืม
เขาก็จะเอาไปแยกโลหะแยกไฟเบอร์อะไรออกไปนะคะเหลือแต่เนื้อยางแล้วก็บดให้เป็นชิ้นเล็กๆ
ครับ ครับ อืม
เป็นผงละเอียดแล้วก็เนี่ยค่ะอัดขึ้นรูปเป็นก้อนอย่างนี้
ครับ คุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการใช้ประโยชน์จากกากวัสดุเหลือใช้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าสามารถมาใช้ได้2ส่วนด้วยกันซึ่งจริงๆอย่างที่บอกไปครับว่ายางเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยทั้งหน้ายางแล้วก็แก้มยาง ใช่ไหมฮะ
แล้ว ก็ส่วนอื่นๆอีก
แล้วก็ส่วนอื่นๆอยู่ด้านใน
อย่างส่วนตรงเนี้ยอ่าอ่าใช่
นะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะอาจารย์ใช้กาก กาแฟ
อืม
กับส่วนไหนของยางฮะแล้วก็น้ำมันปาล์มด้วยฮะอาจารย์
อืม ก็ในงานวิจัยของเรานะคะเรา ปรับปรุงสูตรสำหรับหน้ายางตรงนี้นะคะที่มีดอกยางแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงแก้มยาง
ครับ ฝั่งนี้นะฮะแก้มยางฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้แก้มยางสองฝั่งเลยใช่ค่ะคราวนี้ตัวกากกาแฟเนี่ยจะเอาไปเป็นผสมอยู่ในยางคอมพาวด์สำหรับทำหน้ายางเป็นสารทดแทนตัวเขม่าวดำหรือ carbon black ส่วนน้ำมันปาล์มกับยาง reclaim เนี่ยจะอยู่ที่แก้มยางค่ะ อ่า
ตัวส่วนกากกาแฟที่อาจารย์บอกว่ามาใช้กับไอ้พวกของข้าวเหมาดำตรงนี้ฮะอันนี้คือเราใช้ทดแทนเลยหรือว่าใช้มา
ค่ะ อืม
เป็นส่วนผสม กับทางด้านของข้าวเหมาดำด้วย
มันคือลดการใช้เขม่าวดำ เรียกว่าทดแทนบางส่วน
บางส่วน
ก็ได้
ฮะครับผม
เป็นสารเสริมแรงตัวหนึ่งซึ่งเราพบในงานวิจัยก่อนหน้าว่าเขามีสมบัติที่ทัดเทียมกับเขม่าวดำ
ครับ เพราะปกติถ้าเกิดพูดถึงข้าวเหมาดำหลายๆคนก็จะนึกถึงแบบผลร้ายที่มันตามมาเหมือนกันนะอาจารย์ฮะทีนี้ถ้าใช้เป็นกากกาแฟเข้ามาเป็นส่วนประกอบตรงนี้อาจารย์มองว่ามันช่วยในด้านไหนบ้างเป็นพิเศษไหมจุดเด่น
อือฮึ อือฮึ ถ้าจะช่วยเลยก็คือช่วยในเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า
ครับ
คือสำหรับปลายทางเนี่ยเราเองก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะส่งผล ร้ายเหมือนเขม่าวดำไหมนะคะ
ครับ
คือคำว่าส่งผลร้ายก็อาจจะมองเป็นพวกฝุ่น PM 2.5 อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะแต่ต้นทางเรารู้ว่าเขาอะเป็นขยะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่เราเอาขยะมาใช้ประโยชน์แทนที่จะทิ้งไปเนี่ยมันก็เป็นการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ขณะเดียวกันการที่เราลดการใช้เขม่าวดำได้เนี่ยก็แปลว่าเราก็ลดการผลิตเขม่าวดำกลายเป็นว่าสรุปคือประโยชน์ของการใช้กากกาแฟก็คือเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่จะลดลง
ครับ ครับ นี่คือระยะเบื้องต้นที่เราใช้สิ่งวัสดุเหลือใช้นำมาใช้ก่อนหลังจากนั้นก็ต้องรอการตรวจสอบกันต่อไปในอนาคต
ใช
นะครั่บทีนี้ถ้ามันแก้มยาง
อืม
อาจารย์บอกมีการใช้เป็นน้ำมันปาล์มดิบ
อืม
เข้ามาตัวนี้เข้ามาทดแทนหรือยังไงอาจารย์ด้านข้าง
แทนที่ 100% ค่ะกับน้ำมัน
อืม
aromatic หรือที่เราเรียก aromatic oil ซึ่ง
อืมครับ
เป็นส่วนที่จะช่วยในการขึ้นรูปของยางคอมพาวด์นะคะจากนั้นเราก็มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัวยาง reclaim การใช้ยาง reclaim เนี่ยจะช่วยลด การใช้ยางธรรมชาติใหม่นิดนึงแล้วก็ยังช่วยลดการใช้เขม่าวดำได้ด้วยเพราะว่าตัวยาง
อืม
reclaim ตัวนี้อย่างที่บอกไว้ก็คือ เขาทำจากยางเก่าเพราะฉะนั้นเขายังมีเขม่าวดำส่วนหนึ่งปนอยู่ในนี้งั้นเราก็เลยทดแทนการใช้เขม่าวดำใหม่ได้
ครับ อืม ครับผม ที่จะบอกใช้มาทดแทนน้ำมันอโรมาติกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นนะจริงๆมันคือน้ำมันที่มันได้มาจาก ปิโตรเลียม
ใช่ค่ะจากน้ำมันปิโตรเลียมแต่ว่าทางยุโรปเนาะเขาก็สั่งห้ามเขาให้เราหาสารทดแทนค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ทางกลุ่มงานวิจัยนักวิจัยของพวกเรานะคะก็เลยมองว่าน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยน่าจะเอามาใช้ทดแทนน้ำมันอโรมาติกได้
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าที่ยุโรปเองเนี่ยเขามีการแบรนด์ยางที่ใช้ส่วนประกอบของน้ำมันอโรมาติกด้วยตรงนี้มันเพราะอะไรฮะ
อืม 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 ค่ะ มันเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
และมันสามารถที่จะหลุดออกมาจากเนื้อยางได้ในทั้งในขณะการผลิตนะคะที่มันจะกลายเป็นไอออกมาทำให้พนักงานเนี่ยเป็นอันตรายกับอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่รถวิ่งอยู่บนพื้นถนนบนท้อง
อืม ครับ อืม ตอนใช้งานเลยโอ้ฮะ
ใช่ค่ะซึ่งสารพวกนั้นเขาก็จะหลุดออกมาได้
ครับ
ก็จะก่อให้ทำให้คนที่ได้รับได้สูดดมเข้าไปก็มีโอกาสเกิดมะเร็งได้
คือมันหลุดออกมาเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ได้หลุดออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆแต่มันค่อยๆเป็นเศษเหมือนเป็นฝุ่นละอองเป็นไอระเหยออกมา
เป็นเป็นเป็นไอระเหยเป็นไอระเหย
ความร้อนอุณหภูมิมันมีส่วนด้วยไหมอาจารย์ครับ
อืม มีค่ะมีค่ะ
อ๋อ
มีค่ะ ก็ทำให้เขาก็เลยระเหยเพราะจริงๆเขาอยู่ในรูปนี้เป็นของเหลวอยู่ในนี้เป็นของเหลวพอได้รับความร้อนถึงจุดเดือดอะไรของเขาก็ระเหยออกมาเป็นไอ
ครับ มันเหมือนภัยเงียบที่แบบว่ามันไม่รู้ตัวนะบางคนนี่อยู่ข้างถนน
ค่ะ อ่าใช่ ใช่
รอรถมงรถเมล์นี่ทุกวันนี้เราก็สูดเข้าไปด้วย
ใช่ อ่าใช่คือนอกจากฝุ่นผงละเอียดที่เราต้องระวังแล้วก็ยังมีพวกไอที่เรามองไม่เห็นอีกไอระเหย
ครับ ครับผมหลังจากนี้อาจารย์มองว่ามันจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ยังไงบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้ที่อาจารย์บอกไปว่าอาจจะยังไม่ได้นำมาใช้จริง
ค่ะ อืม อืม
นะครับบนท้องถนนแต่ตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
ในเรื่องของการผสมแล้วก็นำไปตรวจสอบด้วย
ถามว่างานวิจัยนี้จะเอาไปทำอะไรได้ต่ออีก ถ้าจะต่อตรงๆกับยางล้อก็คือยางล้อตัวนี้ควรจะเอาไปทดสอบวิ่งบนพื้นถนนจริง หลังจากนั้นก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ ต้องสร้างภาพลักษณ์
อืม
ให้คนเชื่อถือกับคุณภาพของยางล้อที่ได้อันนี้หนึ่ง
อืม
อันที่สองก็คือจากการที่เราได้ทำงานตรงนี้ องค์ความรู้ที่เราได้ขึ้นมา เราค้นพบว่าสูตรยางคอมพาวด์ที่เราผลิตในห้องวิจัยเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปผลิตในโรงงานด้วยเครื่องจักรระดับอุตสาหกรรมเนี่ยได้เลย แต่จะต้องมีการปรับสูตรเล็กน้อย
อื ม ครับ
เล็กน้อยจริงๆไม่ถือว่าไม่ได้ถือว่ายาก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราสามารถใช้กับ ระบบของโรงงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเครื่องจักร ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงระยะเวลาในการขึ้นรูป คือทุกอย่างใช้ของโรงงานตามยางล้อที่เขาทำอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับผม
ก็มองว่าองค์ความรู้นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนักวิจัยหลาย ๆ ท่านที่สนใจที่อยากจะต่อยอดเนี่ยก็คือเพียงหาโรงงานที่ท่านสนใจด้วยเนี่ยแล้วก็ให้เขาปรับสูตรนะเท่านี้คุณก็สามารถที่จะไปดูได้ว่างานวิจัยของเราที่ทำประสบความสำเร็จในระดับห้องวิจัยเนี่ยมันสามารถผลิตออกมาเป็นยางล้อจริงที่มีคุณภาพทัดเทียมได้ไหมอันนี้มองว่าเป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์นักวิจัยน่าจะ
ครับ อืม ครับผม
กล้าที่จะ ไปทำผลิตในระดับอุตสาหกรรมอะค่ะ
ครับเพราะแต่ละห้องแลบแต่ละที่ก็จะมีการผลิตยางคอมพาวด์อยู่ด้วยอาจจะใช้ส่วนผสมตัวนี้ไปเป็นการต่อยอดเพิ่มเติมได้
ใช่ ยางล้อที่ทางกลุ่มวิจัยของเราได้ผลิตเนี่ยตัวนี้เขาผ่านมอก.
อืม
2719-2560 เป็นการทดสอบความคงทน
ครับ
ซึ่งก็คือเป็นลักษณะที่ให้ยางล้อเนี่ยขึ้นไปวิ่งอยู่บนอุปกรณ์ของเขา แล้วก็มีน้ำหนักกดลงไป
อืม
วิ่งตามระยะเวลาระยะทางระยะชั่วโมง ตามที่เขากำหนดตามที่มอก.กำหนด
ครับ
ซึ่งยางล้อของเราเนี่ยก็ผ่านมอก.ไม่มีชิ้นส่วนแยกแตกออกจากกัน อันนี้ถือว่าผ่าน
ปัจจุบันนี้อาจารย์บอกว่าเราทำแค่เฉพาะในรูปแบบของยางล้อรถที่เป็นรถบรรทุกขนาดเล็กเท่านั้นจริงๆถ้าเกิดเป็นแบบไซส์จักรยานแบบนี้หรือจะเป็นล้อแบบนี้ได้หมดเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ได้ค่ะได้แต่ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปริมาณเช่นสารซัลเฟอร์สารตัวเร่งของการเชื่อมขวาง
ครับ ครับ
เล็กน้อยกากกาแฟก็ยังคิดว่าเอาไปใช้ได้น้ำมันปาล์มดิบของเราด้วยนะคะทุกอย่างเลยคิดว่าใช้ได้แต่ว่าต้องปรับนิดนึงเพื่อให้ได้
อืม ครับ
สมบัติเชิงกลตามที่ต้องการด้วยเพราะว่า
อืม
เขาต้องดูเช่นดูเรื่องอะไรอะเรื่องการเสียดสีแล้วดูว่า
อืม
เนื้อยางจะหลุดออกมาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพวกนี้ต้องมีถ้าต้องการ
ครับ
ที่ต่างไปจากยางล้อเนี่ยก็ต้องมีการปรับสูตร
ครับผมสุดท้ายครับคุณผู้ชมท่านใดที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะสอบถามข้อมูลองค์ความรู้เพิ่มเติม สอบถามช่องทางไหนได้บ้างครับอาจารย์
ก็สามารถติดต่อได้ที่อีเมลแล้วก็เบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างของจอนะคะ
ครับผมคุณผู้ชมครับผมบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของอุตสาหกรรมยางยนต์นะครับยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนความสำเร็จสำคัญเล็กๆนะครับเริ่มต้นแล้ววันนี้อนาคตเราอาจจะได้ใช้ยางที่มีคุณภาพและที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะรักษาสุขภาพของเราแล้วก็บนโลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้นด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันเช่นเคยนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ